หน้าปัดเรือนไมล์เป็นไงไมล์25,000นะครับ หน้าจอเป็นกลางเป็น ออโต้นะครับ แล้วก็แอร์ออโต้นะครับ จอโตโยต้าแท้นะครับ คันนี้คือรถที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็น Toyota Yaris นะครับ Middle Cross นะ รอบที่แล้วเป็นตัว High Cross สีขาว นะครับ คันนี้เป็นตัว Middle Cross นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ VVTi E นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ในตัว Yaris a t i v และคันนี้ก็เป็นล้อแม็กตัวท็อปแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ นะรอบนั้นเป็นคันสีขาวนะที่เข้ามานะครับ แต่ต้องบอกว่าคันสีขาวตอนนี้ติดจองไปแล้ว นะครับจัดไฟแนนซ์ไปแล้วด้วย ตอนนี้มีคันสีดำเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เพิ่งมาใหม่ ๆ เลย ครับคันนี้เป็นปี 2020 นะครับ กับตัว Toyota นะครับ คันนี้เป็นตัว Middle นะครับ เป็นตัว Mid Cross นะครับ เป็นตัวรองจากตัว High Cross นั่นเอง นะครับ ก็ภายนอกก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะ พวกเรื่องไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟส่องสว่างดวงหน้านะครับ คันนี้ปี 20 ไมล์25,000นะ สีดำ นะครับ ราคาอยู่ที่ 455,000 บาทนะครับ คันสีขาวคันนั้น 485 นะ คันนี้ราคา 455 นะครับ ด้านหน้าก็จะเหมือนตัว Yaris a t i v ช่วงปี 18 19 นะครับ ไฟหน้ากระจังหน้าเหมือนกัน แต่คันนี้ได้เพิ่มชุดแต่งนะ สเกิร์ตรอบคันมานะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็ก ที่เป็นล้อแม็กตัว High Cross นะ ที่เป็นล้อแม็กตัวท็อป นะล้อแม็กเป็นสีดำลายใหม่แบบนี้ นะครับ เป็นดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับ แล้วก็มีตัวคิ้วล้อมาให้ แล้วก็มีตัวคิ้วล้อมาให้ นะครับ นะสีดำสวยๆ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตรงปลายมีไฟเลี้ยว นะครับ นะติดฟิล์มรอบคันมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับยาริสตัวที่เป็นตัวMid Cross กับตัว High Cross เนี่ยจะมีชุดแต่งตรงนี้ที่ประตู นะตรงประตูแล้วก็ล้อด้านหลัง นะครับ เป็นดีไซน์เฉพาะของเขาเลย นะครับรถคันนี้สวยมากๆนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ดูนะโอ้โหฝุ่นเต็มเลย ขออภัยนะครับฝุ่นเต็มเลยนะคันนี้ไมล์25,000นะครับคันนี้กุญแจไม่ได้เป็น smart keyless นะคันนี้กุญแจเป็นดอกไข นะเป็นดอกปกติที่ไม่ใช่ดอกพับ นะครับเป็นดอก เหมือนตัวพวก Vios หรือว่าเหมือนตัวรถตู้คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวรองแล้วกันนะเป็นตัวรองจากตัว High Cross นะคือตัว Middle Cross นะครับด้านหลังก็จะเหมือนกัน นะด้านหลังเหมือนกัน ไฟท้ายเป็น LED นะครับแล้วก็ตัวโลโก้ Yaris Cross นะครับติดไว้ด้านซ้ายเหมือนกันนะแล้วก็โลโก้ด้านหลัง นะครับคาดหลังก็เป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ diffuser นะครับเป็นสีเทา นะครับ diffuser เป็นสีเทาแล้วคันนี้ก็มีปลายท่อมาให้นิดนึงนะมีปลายท่อมาให้นิดนึงนะครับแต่ตัวรถเนี่ย standard แท้เดิมโรงงาน นะครับ standard แท้เดิมโรงงานนะครับสวยๆ ไมล์น้อยคันนี้ขับนิ่มมากเมื่อวานขับมาอย่างนิ่มเลยนะครับ นะคันนี้เป็นสไตล์แฮชแบ็ก5ประตู นะครับมีกล้องมองหลังอะไรให้เรียบร้อย นะครับนี่มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะติดมาแล้วนี่ตรงนี้ นะครับตัวเบาะก็เป็นสีดำ นะครับพรมเป็นสีดำ นะครับมีกันเสียกันกลิ่นให้นะครับไอเชือกตรงนี้นะมันใช้แขวน กับตรงนี้ นะเวลาเราเปิดมันจะยกขึ้นแบบนี้ นะมันจะยกขึ้นลักษณะมันจะยกขึ้นแบบนี้ นะครับก็แล้วแต่การใช้งานบางคนก็ไม่ใส่บางคนก็ใส่ นะไฟท้ายแท้เดิม ไฟท้ายแท้เดิม นะครับโครงสร้างเดิม นะเม็ดอาร์ครบ นะเม็ดอาร์ครบเลยคันนี้ นะครับนะหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับราคา 455,000 บาทนะครับ 455,000 บาทนะครับกับตัว Toyota Yaris นะครับ Middle Cross นั่นเองนะครับภายในเป็นเบาะหนังสีดำ นะครับภายในเป็นเบาะหนังสีดำ นะดูนะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆนะครับตัดกับด้ายสีแดง นะครับเป็นเบาะหนังสีดำแผงประตูเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปสีดำ นะครับสวยงามมาก นะครับสวยงามมาก นะครับเดี๋ยวดูโครงสร้างนิดนึง นะโครงสร้างตัวรถ นะครับตัวคีบนะครับอยู่ครบ นะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ นะครับรถสวยๆการันตีโครงสร้างนะครับ 455,000 บาท นะครับกับยาริสตัวรองท็อปตัวนี้ นะภายในเป็นโทนสีดำลักษณะแบบนี้นะครับก็ เรียบๆนะใช้งานง่ายตัวเบาะยาริสตัวนี้ก็พับได้นะพับลงมาหมดเลย เป็น60 40นะฝั่งนู้น40ฝั่งนี้60พับมันก็จะลงมาคู่อย่างนี้เลย นะครับก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานเพราะว่าตัวยาริสตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่เป็นฝาสีดำเป็น VVT I VVTiE นะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับนะรถสวยๆแผงประตูเดิมๆนะครับออกได้ทุกอาชีพแน่นอนกระจกเดิมโรงงาน นะครับ แผ่นพงแผ่นเพจเดิมครบหมดนะมีโลโก้สติ๊กเกอร์โตโยต้าติดอยู่เลย อันนี้ปี 19.20 นะครับ นะป้ายแดงมือเดียว นะครับป้ายแดงมือเดียว นะซอกประตูนะครับเดิมสนิทเลย เดิมสนิทเลย นะครับ ระบบแอร์แล้วก็จอเนี่ยก็จะเหมือนตัว High Cross เลย นะครับแอร์เป็น automatic นะครับหน้าจอเป็นของ Toyota แท้นะเป็นของ Toyota แท้นะครับ แอร์เป็น automatic นะเกียร์เป็นอัตโนมัติ นะครับก็ PRDNS นะครับแล้วก็มีเกียร์ B แล้วก็เบรกมือตัวเบาะเป็นสีดำสวยๆเดินด้ายสเต็ปสีแดงมานะครับก็ต้องบอกว่าตัวรถลักษณะแบบนี้มันเป็นรถที่ใช้ในเมือง นะครับหรือว่าจริงๆถ้าเราไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายเขายงเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นรถที่เขาใช้ ให้เอาไว้ พวก นักเดินทางเขาเช่ากันเพราะว่ามันประหยัดน้ำมันมากๆนะคือเติมถังเดียวเนี่ย ขับไปเถอะนะยังไงก็ไม่หมด นะครับ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับ central lock นะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิม แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะลักษณะกุญแจเป็นแบบนี้ที่ผมบอก นะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับซ้ายขวา นะไฟหน้าเปิดปิด manual นะครับ เลือกปัดเรือนไมล์นะใช้ได้ทุกจุดเลขไมล์20,000 นะครับ 25,222 กิโล นะครับ นะคันนี้สวยๆ การันตีเลยถ้าใครสนใจอยากได้ตัว Yaris Middle Cross ตัวนี้ นะครับติดต่อที่เบอร์ 062-640-7776 ได้เลย นะครับเป็นรถใช้งานในเมืองเป็น city car eco car ได้เลยนะเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะที่ผมบอก นะเป็น VVTi E นะครับเครื่องยนต์ถูกพัฒนามาใหม่จากตัว VVTi W ที่เป็นฝาสีเทา นะคันนี้ก็เป็นฝาดำเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เดียวกับที่อยู่ในตัว Yaris ATIV นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีความแตกต่างเรื่องการใช้งานนะครับกับตัวใหม่ ที่ออกมาเนาะพวก Yaris ATIV นะครับ ที่ออกมาล่าสุดนะก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้เหมือนกัน เครื่องยนต์ตัวนี้พัฒนามาในโฉมเนี้ยเป็นปีแรก นะครับแล้วก็นำไปใช้ในตัว Yaris ATIV ก็น่าจะใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ไปอีกหลายปี นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีตกรุ่นแน่นอนแค่ดีไซน์ที่เปลี่ยนไป นะครับกับราคาที่จับต้องได้นะเพราะว่าราคาถูกมากคันนี้นะครับ 455,000 บาท นะรถเลขไมล์ 20,000 นะอย่าลืมนะ รถเลขไมล์ 20,000 นะครับเลขไมล์ 25,222 กิโลนะครับกับ Yaris Middle Cross สีดำคันนี้ นะครับประหยัดประหยัดเลยสวยๆแบบนี้นะครับ